น้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขอร่วมถวายความอาลัย ขอแสดงความเสียใจกับราชวงศ์ทุกพระองค์ ขอแสดงความเสียใจกับคนไทยภายในประเทศ และที่อยู่ต่างประเทศทุกๆท่าน ในการสูญเสียพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ในหลวง พ่อหลวง ที่รักของพวกเรา ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2559 วันที่เกล้ากระหม่อมเสียใจเป็นหนักหนา เมื่อทราบข่าวประชากรไทยต้องสูญเสียพระบิดา ผู้ทรงเมตตาพสกนิกรของไทยทั่วปฐพี ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงโปรดเกล้านำพระวิญญาณสู่สวงสวรรค์ คนไทยไว้อาลัยจะระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอยู่ทุกวัน ว่าพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระองค์นั้นเป็นที่รักของพวกเรา